จะดีแค่ไหนถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่า,งงายๆจากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้จากการใช้ใจ่ายของคุณไม่ว่าจะช้อปปิง้งจองโรงแรมร้านอาหารตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไปจะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันทีกับสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยแอปช้อปเจเน็ก์แอปแรกและแอปเดี่ยวในประเทศไทยธุรกิจแนวใหม่ เพิ่งเปิดตัวมาเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้ใจ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียวสมัครง่ายเพียงกรอกข้อมูลยืนยัน OTP และดาวน์โหลดแอปเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างไรายได้ง่ายๆกับมิติใหม่ของการสร้างไรายได้ไร้ขีดจำกัดด้วย ShopGenix สนใจรีบสมัครมาเป็นต้นสายธุรกิจกับเราได้เลยสมัครฟรี